สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับฟิล์มฉัตรดาวในรายการ Siam Check In วันหยุดแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ ICONSIAM พร้อมกับอัปเดต New In ICONSIAM กับ 4 สิ่งใหม่ ไม่ว่าจะเป็น New Service World Class Attraction New Brand และ New Restaurant เรียกว่ามากี่ครั้งเนี่ยก็มีอะไรให้อัปเดตใหม่ๆตลอด พร้อมหรือยังคะ ไปอัปเดต New In กัน สิ่งใหม่อย่างแรกที่เห็นทันทีที่เข้ามาที่ ICONSIAM ก็คือบริการ Cashless Parking ระบบจอดรถอัจฉริยะรูปแบบใหม่ที่จะพาทุกคนเข้าไปสู่โลก digital life อย่างเต็มรูปแบบ พร้อมอัปเกรดความสะดวกสู่ความสมบูรณ์แบบที่ปลอดภัยและก็รวดเร็วยิ่งขึ้นกับ 5 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 เมื่อถึงจุดรับบัตรวางมือบริเวณเซ็นเซอร์ เพื่อรอรับบัตรจอดรถ และขั้นตอนที่ 2 นะคะ ก็อย่าลืมเก็บใบเสร็จบัตรจอดรถเอาไว้กับตัวค่ะ เพราะว่าสำคัญมาก ๆ เลย ขั้นตอนที่ 3 ไปช็อปเพื่อจะนำใบเสร็จมาเป็นส่วนลดค่าจอดรถกันวันนี้นะคะ ก่อนจะไปอัปเดต New In ICONSIAM ขอแวะช้อปปิ้งเสื้อผ้านิดนึง เดี๋ยวหาว่ามาไม่ถึง ICONSIAM นะคะ หลังจากช้อปปิ้งเสื้อผ้าแล้วนะคะ ถึงเวลาไปสนุกได้แล้วกับ Peppa Pig Picnic Fun ค่ะ นี่นะคะคือ World Class Attraction ที่เป็น New Thing อย่างที่ 2 นะคะ ใน ICONSIAM กับ Peppa Pig ที่นี่นะคะเป็นสนามเด็กเล่นในร่มแห่งแรกในเอเชีย ซึ่ง Peppa Pig สวนสนุกในร่มแห่งนี้เป็นที่แรกในประเทศไทยเลย
Bing bong bing bing bong bing
เชื่อว่านะคะ ไม่มีน้องๆ คนไหนเนี่ยไม่เคยได้ยินเพลงนี้ วันนี้เรามาสนุกให้เต็มที่กันเลยดีกว่าค่ะ เปิดประตูความสนุกพร้อมให้บริการน้อง ๆ แล้วกับ Peppa Pig Picnic Fun Up Pop Up Indoor Playground Attraction สนามเด็กเล่นในร่มที่มีหมูน้อยสีชมพู Peppa Pig ที่เด็ก ๆ ทุกคนหลงรัก พาเข้าสู่โลกแห่งความสนุกที่ครบทุกแง่มุมกิจกรรมแบบ Interactive มากมาย บนพื้นที่กว่า 2,000 ตารางเมตร ไม่ว่าจะเป็น photo zone จุดถ่ายภาพกับ Peppa Pig จำลองบรรยากาศแบบปิกนิกปิกนิก Granny Rock Garden สวนหินคุณยาย Grandpa Pig Farm กิจกรรมปลูกแครอทในฟาร์มของคุณตาหมู Grandpa Pig Train เพลิดเพลินไปกับคุณตาหมูที่จะพาไปนั่งรถไฟเที่ยวชมสวน Electric Car ฝึกทักษะการขับรถกับเครื่องเล่นยานยนต์ไฟฟ้าแห่งอนาคต และนี่นะคะก็เป็นกิจกรรมค่ะที่โซนปิกนิกนะคะ เป็นการระบายสี Peppa Pig โซนนี้ก็เป็นโซนให้น้อง ๆ ได้เสริมสร้างจินตนาการนะคะ พอเราระบายสีเสร็จเนี่ย เราก็จะมีการสแกน QR code เพื่อเอาไปขึ้นจอด้วย นี่ก็คือผลงานของฟิล์มนะคะ น่ารักไหม Peppa Pig ของฟิล์มเอง ถ้าเกิดคุณพ่อคุณแม่คนไหนอยากพาน้องๆมาเนี่ยพามาได้เลยนะคะ และที่นี่เนี่ยเขาเน้นย้ำเรื่องของความสะอาดมากๆเลย หลังจาก 1 รอบการเล่น 1 ชั่วโมง 45 นาที มีการทำความสะอาดใหญ่ถึง 15 นาทีเขามีด้วยกัน 5 รอบการเล่น ที่สำคัญเลยคือก่อนมาเนี่ยอย่าลืมจองบัตรนะ มาเล่นกันเยอะๆค่ะกับ Peppa Pig Picnic Fun Pop Up Indoor Playground Attraction เย้ และตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ในโซนที่เรียกว่า ICONCRAFT ค่ะ พื้นที่ตรงนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่เอาไว้เชิดชูความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็หัตถศิลป์ของคนไทยรวมถึงภูมิปัญญาไทยด้วย แบรนด์ Plug Sense เป็นงานเฟอร์นิเจอร์นะคะ ที่ผสมผสานงานโครงสร้างพวกเหล็กอลูมิเนียมนะคะ กับงานสานเป็นการผสมผสานความเป็นไทยเนี่ยเข้ากับโครงสร้างอย่างลงตัว และวัสดุที่เขามาใช้สานนะคะ ได้รับการรับรองจากต่างประเทศด้วย เลิศมากเลยอะคงทนแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีรูปลักษณ์ที่สวยงามด้วยค่ะ เป็นอีกหนึ่งแบรนด์นะคะ ที่เป็นของตกแต่งบ้านที่ฟิล์มว่าเก๋มากๆกับแบรนด์ Five Sis เป็นของที่ออกแบบตกแต่งนะคะ เป็นแบบนักษัตรก็คือสัตว์ประจำปีเกิด อย่างตัวฟิล์มนะคะ เกิดปีวอกก็จะเป็นลิงแบบนี้ อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะใช้งานได้จริงไหม วางได้จริง เห็นไหม น่ารักมากเลย นอกจากปีนักษัตรแล้วเนี่ยเขาก็จะยังมีสัตว์อื่น ๆด้วย คอลเลกชันดอกไม้ เก๋จริงๆค่ะ อยากให้ลองมาดูนะคะ กับแบรนด์ Five Sis ค่ะ เฟอร์นิเจอร์แบรนด์ Sunfur ค่ะ แบรนด์นี้มีเอกลักษณ์ก็คือ เขาใช้ไม้หวายแท้ในการทำ อีกหนึ่งจุดเด่นก็คือดีไซเนอร์เป็นคนออกแบบเฟอร์นิเจอร์เองทุกชิ้น ให้ feel แบบอบอุ่นอบอุ่นนะคะ มีความเกาหลีด้วย ถ้าใครอยากได้ความแบบเกาหลีเกาหลี แต่ว่าอยากจะสนับสนุนฝีมือของคนไทยมาที่แบรนด์นี้ได้เลยค่ะ อยู่ใน ICONCRAFT นะคะ นี่
Hot Item สินค้าสุดล้ำจากสยาม Discovery Beats Studio Buds หูฟัง True Wireless สุดล้ำ กับเทคโนโลยีการตัดเสียงรบกวนแบบ Active ที่จะปิดกั้นเสียงจากภายนอก เพื่อการฟังที่เต็มอิ่ม สมจริงยิ่งขึ้น และสลับไปใช้งานโหมดฟังเสียงภายนอกได้ง่ายๆ ฟังได้นานสูงสุด 8 ชั่วโมง มีฟังก์ชันการจับคู่แบบ One Touch ที่ใช้งานได้สะดวกง่ายดายเมื่อเปิดโหมด ANC ถ้ารวมเคสจะใช้ได้สูงสุด 15 ชั่วโมง
Late at night.
Jabra Elite 3 หูฟัง True Wireless ไมค์ชัดเชื่อมไวไร้ delay แยกใช้งานหูฟังซ้ายขวาได้อิสระ มีฟังก์ชัน Hard Thru เปิดรับเสียงภายนอก และออกแบบให้ตัดเสียงรบกวนภายนอกด้วย Noise Isolation Fit ไมค์4ตัว เพิ่มการสนทนาที่คมชัด เชื่อมต่อรวดเร็วด้วย Google Fast Pair รองรับการใช้งาน 28 ชั่วโมง ป้องกันน้ำและฝุ่นละอองด้วย IP55 Master and Dynamic รุ่น MW08 Sport Active ใช้วัสดุคุณภาพระดับพรีเมียม ผลิตจากกระจก sapphire ที่ทนทานต่อการขีดข่วน ตลับชาร์จ Kevlar วัสดุเดียวกับที่ใช้ทำเสื้อเกราะกันกระสุน มีน้ำหนักเบา และยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายอีกด้วย พบกับสินค้าสุดไฮเทคได้ที่ Digital Lab สยาม Discovery
ช่วงนี้อยู่กับช่วง Tasty Time หลังจากที่ไปช็อปไปสนุกกันมาแล้ว เดี๋ยวจะพาไปทานของอร่อยกันค่ะ ฟิล์มอยู่ที่ร้านนี้เลย Meal Me Thai Cuisine รับรองว่าอร่อยเด็ดแน่นอนค่ะ
ช่วง Tasty Time
ร้านนี้นะคะเป็นร้านอาหารไทยสไตล์ modern ค่ะ ที่เน้นรสชาติเปรี้ยวเผ็ดจี๊ดจ๊าดรสชาติถึงใจ การันตีความอร่อยนะคะ เพราะว่าได้เชฟโรงแรม 5 ดาวมาทำให้เลย ซึ่งเชฟเนี่ยมีประสบการณ์มากกว่า 22 ปี เขาก็จะเน้นไปที่อาหารภาคกลาง แต่ว่าถ้าใครชอบอาหารภาคใต้หรือว่าอาหารภาคเหนือเนี่ยก็มาได้นะคะ เพราะว่าเขาก็มีเสิร์ฟเหมือนกันค่ะ เมนูตัวนี้ตัวแรกเลยค่ะ ตัวนี้ก็คือถุงทอง ส่วนตัวนี้เป็นหอยเชลล์ผัดโหระพาค่ะ และจานนี้มาเป็นจานใหญ่เลยนะคะ กับปลาผัดเปรี้ยวหวาน ส่วนเครื่องดื่มของเราค่ะ Strawberry Breeze นะคะ กรอบมากค่ะ และรสชาติน้ำจิ้มของเขานะคะ เข้มข้นมาก หอยเชลล์นะคะ นุ่มสดแล้วก็มีความจัดจ้าน เรียกว่ารสเผ็ดกำลังดีค่ะ ปลาสดมากเลยค่ะ แล้วก็มีความกรอบมากทานกับน้ำจิ้มนะคะ รสชาติกำลังดีเข้ากันเข้ากันค่ะ แอบย้ำนิดนึงนะคะว่าร้านนี้อยู่ที่โซน The Veranda ชั้น G ของ ICONSIAM ค่ะ ร้านนี้เนี่ยนอกจากจะอร่อยแล้ว ยังมีวิวแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยให้เราได้ดื่มด่ำกันด้วย มี 2 โซนนะคะ ทั้งโซน indoor และก็ outdoor แต่ก่อนกลับสิ่งสำคัญเลยก็คือต้องอย่าลืม เราต้องเก็บใบเสร็จเอาไว้ด้วยนะคะ เพราะว่าเราต้องเอาไปใช้กันต่อค่ะ เพราะขั้นตอนที่ 3 ของระบบ Cashless Parking เราสามารถนำใบเสร็จเหล่านี้ไปเป็นส่วนลดค่าจอดรถได้ด้วย สามารถมาทำได้ง่ายๆเลยค่ะ ที่จุดลูกค้าสัมพันธ์ ขั้นตอนที่ 4 นะคะ ตอนนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปหาเงินสดเพื่อจ่ายเงินค่าจอดรถแล้ว เราสามารถทำได้ 2 วิธีค่ะ วิธีที่ 1 ใช้ Mobile Banking นะคะ สแกน QR Code บนสลิปแบบนี้ได้เลย เราก็จะสามารถชำระเงินค่าจอดรถได้แล้วค่ะ และวิธีที่ 2 นะคะ ก็ไม่ยากเลยค่ะ สามารถชำระเงินได้ผ่านตู้ชำระเงินอัตโนมัติที่ชั้น G และชั้น B1 ค่ะ ชำระเงินเสร็จแล้วง่ายไหมคะ มีวิธีการชำระเงินให้เลือกหลายวิธีด้วยนะ ขั้นตอนที่ 5 เพื่อนๆ ก็สามารถขับรถออกจาก ICONSIAM ได้แล้วค่ะ รวดเร็วแล้วก็สะดวกมากๆเลย นอกจากนี้อยากบอกเพื่อนๆสาย beauty หรือ healthy เลยว่าอย่าพลาด ICONSIAM The Life of Beauty เมื่อซื้อสินค้าหรือบริการจากร้านชั้นนำประเภท Beauty และ Healthy and Wellness สามารถแลกรับบัตร gift card แทนเงินสดเพื่อใช้ในครั้งต่อไปได้เลย ลูกค้าสมาชิกวิทช็อปครบ 12,000 บาทขึ้นไป แลกรับบัตรกำนัลแทนเงินสดจากสยามทาคาชิมายะ มูลค่า 500 บาทช็อปครบ 50,000 บาทขึ้นไปแลกรับสยาม gift card มูลค่า 2,500 บาทสำหรับวันนี้ฟิล์มต้องลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันสัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย